โอกาสต่อไปนี้ พึงพากันตั้งสติสำรวมใจให้ดี เรา มาวัดหรืออยู่วัด ความประสงค์ที่แท้จริงก็ เพื่อมาสำรวมศีลสำรวมอินทรีย์ ให้แก่กล้า ความหมายนะให้เข้าใจ ผู้ สมทานศีลอุโบสถ ก็ได้สำรวม กายวาจาใจ สำรวมตาหูจมูกลิ้นกายใจ ไม่ให้ยินดียินร้าย ไปตามอารมณ์ต่างๆ รักษาใจของตนให้เป็นปกติอยู่ ภายใน ท่านเรียกว่าอินทรีย์ เรียกว่าสำรวมอินทรีย์ การที่ จะทำอย่างนั้นได้ก็อาศัยสติ สัมปชัญญะ ระลึกหัดระลึกให้มันทัน ระลึกรู้ให้มันทันกับเรื่องต่างๆที่เกิดขึ้นเฉพาะหน้า เรื่องที่น่ายินดีก็ดีน่ายินร้ายก็ดี เมื่อมันเกิดขึ้นแล้วก็ทำความรู้ ทันทีเลย เรียกว่ารู้เท่า ว่าเรื่องดีเรื่องชั่วต่างๆหมดนั้นมันเป็นของไม่เที่ยง เกิดขึ้นแล้วมันก็ดับไปไม่ใช่มีตัวมีตนอะไร ก็เมื่อมันรู้ชัดอย่างนี้แล้วมันก็ไม่ยินดียินร้ายอะไรกับ สิ่งที่มันเกิดขึ้นเฉพาะหน้า แต่ว่า บุคคลผู้ รักษาศีลอุโบสถนี่ ถ้าหากว่าอยู่บ้านอยู่เรือนนะ มันจะทนไม่ไหว เพราะมันมีสิ่งกระทบกระทั่ง มากมาย ดังนั้นจึงนิยมกันมารักษาอยู่ในวัด ชั่ววันหนึ่งกับคืนหนึ่ง ในวัดนั้นโดยเฉพาะวัดป่าอย่างนี้ มันก็เป็นสถานที่สงบสงัด ปราศจาก ผู้คนพลุกพล่าน ปราศจากเสียงอึงคะนึงต่างๆ มันก็มีโอกาสที่จะได้สำรวม อินทรีย์ให้สม่ำเสมอไปได้ เมื่อสำรวมอินทรีย์ได้ จิตใจมันก็สงบ มันอินทรีย์อินทรีย์คือใจนั่นแหละ เราไล่ไปตั้งแต่ตาหูจมูกลิ้นกายแล้วก็ รวมถึงใจ มีใจเป็นประธาน ถ้าหากว่าเราสำรวมใจได้ ก็เท่ากับว่าสำรวมตาหูจมูกลิ้นกายได้ เหมือนกัน เพราะว่าเมื่อใจไม่ยินดีไม่ยินร้ายแล้ว ตาหูเป็นต้นเหล่านี้มันก็ไม่มีพิษมีภัยอะไร แม้มันจะเห็นรูปมันจะได้ยินเสียงดีเสียงชั่ว รูปดีรูปชั่วอะไร ก็ตาม มันก็ไม่มีพิษมีสงอะไร ในเมื่อใจไม่ยินดียินร้ายกับมันแล้ว มันสำคัญอยู่ที่ ปล่อยใจให้ยินดียินร้ายกับมันไปนั่นแหละ มันมีพิษแล้ววันนี้นะ ทำให้จิตเดือดร้อนขึ้นมา เพราะนั้นการรักษาอุโบสถนี้ ท่านจึงกล่าวว่า เป็นผู้ ประพฤติพรหมจรรย์ เพราะพรหมจรรย์นี่หมายเอา ความเป็นผู้สำรวมอินทรีย์ให้สงบระงับ ทำจิตให้เป็นกลางวางใจให้เป็นหนึ่ง อันนี้แหละไม่ให้ยินดียินร้ายอย่างที่ว่านะมาครอบงำจิตใจ ก็ชื่อว่าเป็นผู้ประพฤติพรหมจรรย์ จะเป็นเพศใดก็ตาม ไอ้เรื่องเพศนั่น ก็ยกไว้ แต่สำคัญแท้ๆก็อยู่ที่ การสำรวมอินทรีย์อย่างที่ว่านั่นแหละ เมื่ออินทรีย์น่ะสำคัญนะ เรามีสติ ประคองจิตตรงนี้ให้ได้ เช่นตาเห็นรูปอย่างนี้สติก็วิ่งเข้าไปหาจิต กำหนดจิต รู้เท่ารูปนั้น หรือว่าหูได้ยินเสียงสติก็วิ่งเข้าไป ประคองจิตให้รู้เท่าเสียงนั้น แม้จมูกได้สูดกลิ่นลิ้นได้ลิ้มรส กายได้ถูกต้องเย็นร้อนอ่อนแข็ง ใดๆก็ดี เมื่อมีสติสำรวมจิตได้ห้ามจิตได้ จิตก็เป็นกลาง ไม่ยินดียินร้ายกับ สิ่งที่มากระทบกระทั่งตาเป็นต้นเหล่านั้น นี่การมารักษาอุโบสถศีลหรือการมาอยู่ในวัด ก็ให้เข้าใจความมุ่งหมายอย่างนี้ ไม่ใช่มาอยู่วัดแล้วก็ ปล่อยจิตของตนให้ หลงยินดียินร้ายเสียใจเศร้าโศก ไป อย่างนั้นน่ะ ได้ชื่อว่าไม่ได้ผลเลย ในการอยู่วัด <coughs> ไม่ได้ผลจริงๆถ้าปล่อยใจให้เป็นไปอยู่อย่างนั้นนะ น้อยหนึ่งก็กระทบกระทั่งกันวุ่นวายไป หาความสงบไม่ได้เลยนี่ มันก็ไม่ต่างจากชาวบ้านเท่าไหร่นัก ถ้าเป็นเช่นนั้นนะ เพราะฉะนั้นน่ะ ให้พากันเข้าใจ คำว่าประพฤติพรหมจรรย์นะ ประพฤติอย่างพรหม พรหมนั้นท่านมีจิตเป็นกลาง ท่านมีพรหมวิหารสี่อยู่ในใจ มีอุเบกขาเป็นที่สุด นั่น วันนี้เรา มารักษาศีล8ก็ดีศีล10ก็ดีศีล227ก็ดี ก็เพื่อมุ่งหวังทำจิตให้เป็นกลางวางจิตให้เป็นหนึ่งนั่นเอง จุดมุ่งหมายนะ แต่ผู้ที่มาเป็นนักบวชเนี่ย นับว่ามีโอกาส ได้สำรวมอินทรีย์ ได้มากกว่าผู้ครองเรือน เพราะว่าอยู่ในที่สงบสงัดเรื่อยไป ไม่ค่อยได้ไปคลุกคลี กับเรื่องที่มีคนคลุกคลีต่างๆในภายนอก เช่นนี้ มันก็มีโอกาสได้สำรวมอินทรีย์ มากกว่าผู้ครองเรือน ต้องให้เข้าใจ เว้นเสียแต่ตั้งอยู่ในความประมาท ปราศจากสติสัมปชัญญะ ปล่อยให้สติระลึก ส่งออกไปข้างนอกนู่น สัมปชัญญะก็รู้เรื่องราวแต่ภายนอกนู่น ไอ้เรื่องกายเรื่องใจตัวเองไม่รู้ นี่ท่านเรียกว่าตั้งอยู่ในความประมาท เมื่อปล่อยสติให้เลื่อนลอยไปอย่างนั้นจิตมันก็หลงยินดียินร้ายไปตามอารมณ์นั้นๆมันก็เป็นปกติไม่ได้เลย การมาบำเพ็ญสมาธิภาวนา มันก็เป็นไปไม่ได้บัดนี้ เพราะว่าจิตมันไปยึดอารมณ์ภายนอกมา รบกวนอยู่ตลอดเวลา แล้วมันจะสงบลงได้ยังไงอ่ะ เหตุนั้นเราต้องสำรวมระวังตั้งแต่ ก่อนนั่งสมาธิภาวนา เวลาใดก็ตาม เป็นเวลาที่เราสำรวมจิตใจเสมอไปขอให้เข้าใจอย่างนั้น นี่สำหรับผู้ปฏิบัติธรรมนะ มันต้องพยายาม อย่าไปท้อแท้ว่า จะมาให้สำรวมจิตอยู่ตลอดเวลาไปได้ยังไง เพราะหน่อยหนึ่งก็หลงแล้วหน่อยหนึ่งก็ เพลินไปแล้ว นี่อย่างนี้แล้วมันจะได้ยังไง ไม่ควรไปคิดอย่างนั้น คือเราตั้งเป้าหมายไว้ เราจะทำอย่างนี้แหละไป ให้เป็นไปอย่างนั้น อย่างนี้นะ เมื่อเราตั้งเป้าหมายไว้แล้วเราก็พยายามทำไปเรื่อยๆถ้าหากว่ามันเผลออย่างนี้ เอามันเผลอรู้ตัวแล้วก็ตั้งสติสำรวมใหม่ อย่างนี้ สำรวมไปใหม่ เมื่อสำรวมจิตได้มันก็เป็นปกติตามเดิม นี่เป็นอย่างนั้น อันคนธรรมดาสามัญนี่จะไม่ให้เผลอไม่ได้หรอกต้องเผลอ แต่ว่าเราตั้งเป้าหมายไว้แล้วว่าพอเราเผลออย่างนี้เราจะตั้งสติสำรวมจิตคืน เราจะไม่ปล่อยจิตให้เลื่อนเล่อไป ตามอารมณ์ต่างๆนี่เราตั้งอธิษฐานในใจไว้อย่างนี้ ผู้ปฏิบัติธรรมนะ มันก็จึงไม่เสื่อม ถ้าไม่ตั้งอธิษฐานใจไว้อย่างว่านี่ มันก็ไปตามยถากรรมแหละ จิตนี่นะ สุดแล้วแต่กิเลสมันจูงไปยังไงก็คิดไปปรุงไปตามมันแหละวันนี้นะ มันเป็นอย่างนั้นเรื่องมันนะ มันก็ไม่ชื่อว่าเป็นผู้ปฏิบัติธรรมนะแบบนั้นนะ ผู้ปฏิบัติธรรมมันต้องสำรวมตนเจอยู่ตลอดเวลา ถ้าไม่เหลือไว้ใส่จริงๆก็ไม่ให้มันเผลอไป มีสติควบคุมจิตนี่อยู่ภายในนี่ มันขึ้นอยู่กับเราฝึกนะ อย่างที่ว่ามาแล้วนั่นน่ะพอมีเรื่องอะไรมาถึงเข้าในสติวิ่งเข้าไปหาจิต ควบคุมจิตทันทีอย่างนี้นะ เมื่อควบคุมจิตได้นั้นมันก็ไม่หวั่นไหวไปตาม อารมณ์นั้นๆตามเรื่องนั้นๆที่กระทบกระทั่งมา มันเป็นอย่างนั้น ถ้าหากว่าสติมันอ่อนแอ มันวิ่งเข้าไปหาจิตไม่ทันไม่ได้ จิตหวั่นไหวไปตามอารมณ์ต่างๆนั้นเสียก่อนอย่างนี้ มันก็ จิตก็ฟุ้งซ่านไปเลย ก็สงบไม่ได้ มันเป็นอย่างนั้น อันนี้แหละหลักของการปฏิบัติเอาอย่างกระทัดรัด เข้ามาไม่ต้องอ้อมค้อม จุดมุ่งหมายที่พระพุทธเจ้าทรง แนะนำสั่งสอนหลายเรื่องหลายราว ต่างๆนานาหมู่นั้นนะ ก็เพื่อที่ให้ผู้ฟังนั้นมีสติ สำรวมจิตดวงเดียวนี้เท่านั้นเองนะ สำรวมจิตดวงนี้ให้มันแน่วแน่อยู่ภายใน อย่าให้มันหวั่นไหวไปตามอารมณ์ต่างๆนี่ความมุ่งหมายนะ เมื่อควบคุมจิตนี้ได้ ความพลั้งเผลอมันก็มีน้อย มันเป็นงั้น ยืนเดินนั่งนอนกินดื่มพูดจาทำการงานอะไร ก็มีสติควบคุมจิตอยู่อย่างเงี้ย จิตก็สม่ำเสมอเป็นปกติไป แล้วก็รู้ตัวว่าจิตใจตนเองเป็นปกติอยู่ ไม่ได้หวั่นไหวไปกับสิ่งใดๆหรือว่าหากมันเผลอตัวแล้วมันหวั่นไหวไป ก็รู้ตัว พอรู้ตัวแล้วก็รีบตั้งสติสำรวม จิตควบคุมจิตไหม อย่าให้จิตมันเผลอมันเล่อไป เหมือนแต่ก่อน สติมากำหนดรู้อยู่ที่รู้ ความรู้อยู่ตรงไหนสติเข้าไปควบคุมอยู่ตรงนั้น ห้ามความรู้สึกอันนั้นไม่ให้มันคิด ซ่านไป ในอารมณ์ที่มันหลงมันเผลอไปนั่นนะ เรามีสติห้ามไว้เสมอเสมออย่างนี้นะ เมื่อจิตนี่มีสติคอยห้ามปรามอยู่อย่างนั้นนะ มันก็ไม่ค่อยตื่นเต้นกับเรื่องราวต่างๆ ที่กระทบกระทั่งมาทางตาเป็นต้น นี่นะ มันก็ไม่ค่อย ตื่นเต้น เหตุที่จิตใจมันจะตื่นเต้นหวั่นไหว ก็เพราะขาดสติ ตามรักษา นั่นเองแหละให้สังเกตดู จิตนี่ถ้าขาดสติสัมปชัญญะ ตามรักษาแล้วไม่เป็นท่าเลย อ่อนแอท้อแท้ หวั่นไหวง่าย แล้วก็ขาดปัญญาบะนี่ จะวินิจฉัยเรื่องราวต่างๆก็ไม่ได้เลยใจอ่อนแอท้อแท้แล้ว นั่นเองนั่นใครว่าดีก็ดีไปตามเลยวันนี้นะ ใครว่าชั่วก็ชั่วไปตาม ไอ้อย่างนั้นใช้ไม่ได้เลย ทุกคนต้องคิดพึ่งสติพึ่งปัญญาตัวเอง ไม่ใช่ว่าเราจะไป เดินตามหลังผู้อื่นเรื่อยไปอย่างนั้น ฝากชีวิตจิตใจความคิดความเห็นอะไรไว้กับผู้อื่นตลอดไปอย่างนี้ไม่สมควรนะ ไม่สมควร ต้องฝึกจิตใจตัวเองให้มันหนักแน่นให้มันตั้งมั่น นี่แหละบ่อเกิดของปัญญานะ เมื่อจิตใจหนักแน่นตั้งมั่นแล้ว อะไรกระทบเข้ามา มันก็ไม่หวั่นไหวมันก็รู้เท่าทัน แล้วก็ไม่ยึดไม่ถือเอาไว้ มันก็ปล่อยทิ้งไปเรื่อยๆไม่ยึดไม่ถือ การปฏิบัติก็มุ่งอย่างนี้แหละขอให้พากันเข้าใจ ธรรมทั้งหลายไม่ควรถือมั่นพระพุทธเจ้าแสดงไว้ เพียงแต่พิจารณาให้รู้แจ้งตามเป็นจริงเท่านั้นหนึ่งนะ พอรู้แจ้งตามเป็นจริงแล้วก็ปล่อยวางตามสภาพ เช่นอย่างขันธ์ห้าอย่างนี้แหละ รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณอย่างนี้เนี่ย เอารูปกายนี่พิจารณาเห็นแจ้งแล้ว มันไม่มีอะไรมีแต่ธาตุสี่ดินน้ำไฟลมเท่านั้น นามธรรมสี่คือเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ อันมันเกิดขึ้นกับระหว่างกายกับจิต นี่แหละกระทบกัน เราเพ่งพิจารณาดูแล้วก็ เห็นว่าไม่มีรูปร่างอะไร ไม่มีตัวตนอะไร เช่นสุขเวทนาทุกขเวทนาอย่างนี้นะ ลองไปค้นหาตัวมันสิมีไหม ไม่มี มีแต่ความรู้สึกเฉยๆมีแต่สัมผัสเฉยๆสัมผัสนั่นก็ไม่มีตัวไม่มีตนอะไร สัญญาความจำหมายหมดนี้นะไม่มีตัวตนอะไรเลย สังขารคือสภาพปรุงแต่งจิตใจให้คิดโน้นคิดนี้ อะไรหมดนี้นะ มันก็ล้วนตั้งแต่เป็นธรรมารมณ์ ไม่มีรูปร่างอะไรอ่ะ มันเกิดขึ้นแล้วก็ดับไป เกิดขึ้นแล้วก็ดับไปอยู่อย่างนั้นนะ วิญญาณความรู้แจ้งทางตาทางหู ทางจมูกทางลิ้นทางกายทางใจ มันก็เหมือนกันนะ ความรู้ต่างๆหมดเนี่ย มันออกมาจากดวงจิตนั่นเอง ถ้าไม่มีจิตดวงนี้อยู่ ภายในนั้นแล้ว วิญญาณก็มีไม่ได้ไม่มี ดังนั้นเมื่อคนเรานะเวลาจวนจะตายมา เวลาจวนจะตายนั่นนะ ไอ้ความรู้สึกคือวิญญาณนี่นะ มันก็ค่อยดับลงดับลง เมื่อวิญญาณทางตาดับตาก็มองไม่เห็นอะไรเลย วิญญาณทางหูดับไปหูก็ไม่ได้ยินเสียงอะไร วิญญาณทางจมูกดับจมูกก็ไม่รู้สึกกลิ่นอะไรทั้งหมดเลย วิญญาณทางลิ้นดับลง ลิ้นก็ไม่รู้จักรสอาหารอะไรเลย เขาเอาน้ำเทใส่ปากให้ก็เฉยๆมันปล่อยมันไหลลงไปเฉยๆนี่แหละ เวลานั้นนะนั่น แสดงว่าวิญญาณมันดับลงไปแล้ว เอ้า วิญญาณทางกายแบบนี้ ไอ้ความรู้สึก ตั้งแต่เท้านี่ขึ้นมา หายขึ้นมาหายขึ้นมา ไอ้เบื้องบนก็ตัดศีรษะลงไปความรู้สึกก็หายลงหายลง ก็ไปรวมกันอยู่ที่หน้าอกเท่านั้นแหละ ความรู้สึกนั่นนะ ไปอยู่ที่หน้าอก พอถึงเวลาแล้วอย่างนี้ก็ หายใจ เข้าออกไปมาเสียงดังครอกทีเดียวเท่านั้นแหละ เงียบไปเลยบัดนี้ ไออุ่นที่อยู่หน้าอกที่เคยอุ่นอยู่แต่ก่อนนั้นก็ ระงับไปแล้วหน้าอกก็เย็น แสดงว่า จิตวิญญาณออกจากร่างนั้นแล้ว เนี่ย เหตุนั้นแหละ พระพุทธเจ้าตรัสว่าวิญญาณังอนิจจัง วิญญาณมันไม่เที่ยง แต่เท่าที่สังเกตดูคนส่วนมากก็มาหลงวิญญาณนี่แหละ หลงวิญญาณ ตาเห็นรูปเกิดความรู้สึกขึ้นมา นั่น แล้วจิตนั่นก็ไปวิจารณ์ว่ารูปนั้นสวยจังอย่างนี้นะ จิตใจก็กระสันขึ้นมาแล้ว หวั่นไหวขึ้นมาแล้วอยากได้รูปนั่นแล้ว ทีนี้ถ้าหากว่าบุคคลผู้รู้เท่าวิญญาณอย่างนี้ พอตาได้เห็นรูปเกิดจักขุวิญญาณความรู้สึกขึ้นมาที่ตา ว่านั่นคือรูปอย่างนี้ ไอ้ความรู้อันนั้นน่ะสติมันไปกำกับอยู่แล้ว รูปนั้นก็สักว่าแต่รูป ประกอบขึ้นด้วยธาตุสี่ดินน้ำไฟลมเท่านั้น เมื่อมันแตกกระจายออกแล้วก็ไปเป็นธาตุดินธาตุน้ำธาตุไฟ ธาตุลมไปไม่ใช่ตัวตนอะไร ไม่ใช่ของสวยของงามอะไร นี่สติมันระลึกได้อย่างนี้นะ ตาเห็นรูปก็สักแต่ว่าเห็นนั่นแหละ ไม่ได้ยินดีไม่ได้ยินร้ายอะไร มันเป็นอย่างนี้ เรียกว่าคนเรามันหลงวิญญาณลองพิจารณาดู หลงวิญญาณทางตาหลงวิญญาณทางหู หลงวิญญาณทางลิ้นลิ้นได้รับรสอาหารอร่อยเขาก็ดีใจนั่น ก็เพราะมันความรู้สึกนั่นแหละ รู้สึกว่าอร่อยอย่างนี้นะ มันนึงดีอกดีใจขึ้นมา ก็จิตไม่รู้เท่ารสไม่รู้เท่าวิญญาณ ทางลิ้นนั่นเอง วิญญาณทางกายนี่มันมากอะมันซ่านอยู่ทั่วไปหมดเลย ดังนั้นน่ะ สติก็ต้องตามเพ่งพิจารณา รู้เท่าวิญญาณเหล่านี้ วิญญาณทางกายนี่ พอกายได้สัมผัส สิ่งที่อ่อนนุ่มนิ่ม อย่างนี้ก็ดีอกดีใจ พออกพอใจ อย่างนี้นะ เรื่องสัมผัสนี่ก็สำคัญนะ ให้พากันพิจารณาดู สัมผัสเป็นปัจจัยบังเกิดเวทนา เวทนาเป็นปัจจัยบังเกิดตัณหา นี่ เป็นความจริงนะ พอตาได้เห็นรูปสัมผัสกับรูปเข้าไปเนี่ย เกิดเวทนาทางใจขึ้นมาแล้ว ถ้ามันไม่รู้เท่านะมันเป็นอย่างนั้นนะ เวทนาไปในทางไหนอ่ะ เอาถ้าเห็นรูปที่ร้ายก็เกิดเกลียดชังขึ้นมา เกิดโทมนัส เวทนาขึ้นมา ถ้าเห็นรูปสวยๆงามน่ารัก มันก็เกิดโสมนัสสเวทนาขึ้นมา ยินดีอย่างยิ่งเลย มันเป็นอย่างนี้ ไอ้ สัมผัสนี่นะมันเป็นใจเป็นปัจจัยมันเกิดเวทนา บัดนี้เมื่อมันหลงเวทนาแล้ว เวทนาเป็นปัจจัยมันเกิดตัณหาบัดนี้ เกิดความอยากได้รูปนั้นๆมาแล้วบัดนี้นะ ถ้าไปเห็นรูปที่น่าเกลียดน่าชังก็เกลียดชังไม่อยากเห็นอีกแล้ว ไม่อยากดูมันแล้วอย่างเงี้ย จิตใจมันเอียงไปเอียงมาอยู่อย่างนี้ ก็เพราะมันหลงสัมผัส ดังนั้นการภาวนา มันต้องเพ่งพิจารณาสัมผัสต่างๆให้มันรู้มันเห็น แล้วสัมผัสนี่มันเป็นปัจจัยมันเกิดเวทนาเพ่งดูให้มันรู้ สังเกตดูให้มันรู้ ไอ้บรรดาผู้มีกิเลสทั้งหลายเนี่ย เมื่อเราสังเกตดูมันรู้ได้ทันทีเลย เพราะว่าตาได้ไปสัมผัสกับรูปที่น่ารักใคร่พอใจ มันเกิดความรู้สึกผิดปกติแล้ว เกิดความยินดีน้อยๆขึ้นมาแล้วทีแรกนะ พอ ไม่กำหนดละมันไม่รู้เท่ามันเท่านั้น มันเกิดวิตกวิจารขึ้นมาแล้วเกิดความยินดี อย่างยิ่งขึ้นมาแล้ว มันก็กลายเป็นตัณหาอยากได้ขึ้นมา นี่แหละ <coughs> เมื่อตัณหามันอยากได้ขึ้นมาอย่างนี้แล้ว มันก็ทำให้ ยึดถือเรื่องนั้นมาเป็นอารมณ์อยู่นั่นแหละ ยึดถือรูปนั้นมาเป็นอารมณ์ <coughs> มาวิตกวิจารอยู่นั่นแล้ว วิตกเขาเท่าใดก็ยิ่งเกิดความอยากได้ความรักความใคร่กันเท่านั้น นี่เพราะฉะนั้นแหละ ผู้ปฏิบัติธรรมทั้งหลายพิจารณาให้มันรู้เท่า สัมผัสรู้เท่าเวทนารู้เท่าตัณหา รู้เท่าอุปาทาน เหล่านี้กำหนดละมันเลื่อยไปไม่ยึดไม่ถืออะไร แม้จิตมันหลงยินดียินร้ายไป ให้มันมีปกติรู้เห็นความเกิดความดับ ของรูปเสียงกลิ่นรสเครื่องสัมผัสต่างๆหมดนี้นะ ให้มันมีปกติรู้เห็นว่ามันเกิดขึ้นแล้วดับไป ไม่มีอะไรคงที่อยู่ได้เลย อย่างนี้แหละ <coughs> จึงได้ชื่อว่าเป็นผู้ปฏิบัติธรรมเลื่อนขั้นขึ้นไป ใน ถึงขั้นวิปัสสนาญาณ วิปัสสนาแปลว่าเห็นแจ้ง เห็นแจ้งตามเป็นจริง <coughs> ถ้าพูดสั้นๆเข้ามาก็เลยว่าเห็นแจ้งรูปกับนามนี่แหละตามเป็นจริง เพราะโลกสันนิบาตอันนี้ เมื่อหากว่าเราเพ่งดูรวมๆแล้ว มันไม่นอกเหนือไปจากรูปกับนาม ให้สังเกตดู รูป ได้แก่วัตถุที่เรามองเห็นด้วยตาทุกอย่าง เรียกว่ารูป อนามธรรมทั้งสี่ประการนั้น มันเกิดขึ้นกับระหว่างกายกับจิตสัมผัสกันอย่างที่ว่าให้ฟังมานั่นแหละ นี่นะ แล้วเกิดขึ้นแล้วมันก็ดับไปนามธรรมเหล่านั้นนะไม่มีอะไรยั่งยืนอยู่ได้ รูปก็เหมือนกัน มันเกิดดับเกิดดับอยู่นั้น วันใดที่จะไม่มีคนตายไม่มีในโลกอันนี้นะ แต่ว่า เราหากไม่เห็นเท่านั้นเพราะมันกว้างใหญ่ไพศาลโลกอันนี้นะ ใครตายอยู่ที่ไหนเราก็ไม่ได้ไปตามรู้ตามเห็นแต่ว่ามันมีตายทุกวัน ทุกนาทีก็แล้วกันแหละ แล้วการเกิดก็เกิดทุกนาทีเหมือนกันนะ เป็นอย่างนี้ถ้าเราพิจารณาส่วนใหญ่นะ ถ้าพิจารณาปัจจุบันนี้ มันก็เกิดดับเกิดดับอยู่เหมือนกันรูปกายอันนี้นะ เช่นอย่างว่าน้ำมูกน้ำลายไหลออกมาหมดนี้นะ เหงื่อใครไหลออกมาหมดนี้นั่นแหละรูปเกิดรูปดับ อาหารรับประทานเข้าไปในกระเพาะนั่นเรียกว่ารูปเกิด เหงื่อใครไหลออกมา อุจจาระปัสสาวะไหลออกมานั่นเรียกว่ารูปดับ ฉะนั้นให้พึงพากันเจริญปัญญาพิจารณามันเห็นแจ้ง ตามเป็นจริงแล้ววาง ไว้ตามสภาพของมันไม่ยึดไม่ถือว่าเป็นเราเป็นของของเรา แล้วก็จะเป็น ทางให้เราพ้นทุกข์พ้นภัยในวัฏสงสารอันนี้ ดังแสดงมา สมควรแก่เวลาขอยุติลงเพียงเท่านี้